จากบทประพันธ์กิมยงสุดคลาสสิกถ่ายทอดความอลังการสู่เกมมือถือ มังกรหยก Frontier สองพันสิบห้า ตำนานบทใหม่ของจอมยุทธจ้าวอินทรีตระการตากับสุดยอดเคล็ดวิชาอันลึกล้ำจากนวนิยายเลื่องชื่อ มังกรหยก แปดเทพอสูรมังกรฟ้า กระบี่เย้ยยุทธจักร ปลดปล่อยไม้ตายสุดร้อนแรงได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ปลุกเหล่าจอมยุทธทั่วหล้าช่วงชิงความเป็นหนึ่งในยุทธภพ มังกรหยก Frontier สองพันสิบห้า ดาวน์โหลดเกมได้แล้ววันนี้ ทั้งในระบบ Android และ iOS จากบทประพันธ์กิมยงสุดคลาสสิกถ่ายทอดความอลังการสู่เกมมือถือ มังกรหยก Frontier สองพันสิบห้า ตำนานบทใหม่ของจอมยุทธจ้าวอินทรีตระการตากับสุดยอดเคล็ดวิชาอันลึกล้ำจากนวนิ แปดเทพอสูรมังกรฟ้า กระบี่เย้ยยุทธจักร ปลดปล่อย นิยายเลื่องชื่อ มังกรหยก